จนตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่น่านได้ เพราะว่าน้ำป่าคือขึ้นสูงมากคือกระบะไม่สามารถผ่านได้
สวยนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกเดินทางไปจังหวัดน่านค่ะ ซึ่งออกเดินทางจากภูทับเบิก ก็คือเมื่อคืนเรานอนที่ภูทับเบิกเนาะจังหวัดเพชรบูรณ์อ่าออกเดินทางกันประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายโมงสี่สิบประมาณนี้ออกจากตรงภูทับเบิกที่แบบว่ามีไฮไลท์กันอะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรที่ตรงไฮไลท์อะ
บ่ายโมงสี่สิบ ที่สุดที่สูงที่สุดของภูทับเบิก
เออที่สูงที่สุดของภูทับเบิกใช่ออกเดินทางตอนบ่ายโมงสี่สิบตอนนี้ก็คือทั้งหมอกแบบหมอกฝนนั่นแหละ ก็อยู่ระหว่างทาง ตอนนี้เราเข้ามาในอุทยาน
ภูหินร่องกล้า
ภูหินร่มเกล้านั่นเอง
ภูหินร่องกล้า
ภูหินร่องเกล้าอ่ะฮะก็กำลังเดินทางเพื่อไปเข้าเขตพิษณุโลกค่ะ
เข้าเขตพิษณุโลก
เพื่อเราจะได้ต่อไปที่จังหวัดน่าน โดยใช้เวลาประมาณเขาบอกว่าประมาณแบบหกชั่วโมงได้ห้าชั่วโมงครึ่งถึงหกชั่วโมงประมาณนี้หกชั่วโมงแหละติดปะเออประมาณหกชั่วโมงนะคะ แล้วตอนนี้ก็ประมาณสิบแปดองศา ซึ่งหนาวมากๆ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เตรียมตัวมาเลย คือเนี่ยเรามีแค่เสื้อหนาวแค่ตัวนี้แหละ ที่แบบเราเอามา เพราะเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ บวกกับแบบ ไม่ได้ตัวเราไม่ได้คิดจะมาภูทับเบิก เออนั่นแหละ ก็คือบอกเลยว่าเมื่อคืนหนาวมาก ตอนเมื่อเช้าก็หนาวมาก โอเค ตอนนี้ก็เนี่ยไว้เดี๋ยวไปเจอกันว่าแบบเอ่มจังหวัดน่านเป็นยังไง เพราะว่าน่านก็ไม่เคยไป บอกเลยว่าทริปนี้ไปแบบ no plan จริงๆ ตื่นเช้ามาเขาคิดจะไปจังหวัดไหน จะไปไหนอะไรยังไง ต่อแล้วก็ไม่มีที่พักต่างๆนานาเนาะ โอเค ทางในอุทยานก็เดี๋ยวจะเป็นไงแล้วไปดูกันเนาะ ไปจ้า
I want you, all I have to do is dream, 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 dream.
และแล้วเราก็มาถึงที่อุตรดิตถ์อิตรดุษกันแล้ว เย้ <laughs> ก็ระหว่างนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายภาพนะคะข้างทางว่าแบบว่าถึงจังหวัดไหนแล้วบ้าง แต่ที่บอกเลยว่า challenge ก็คือว่าเป็นเส้นทางที่ไกลแล้วแบบไม่เคยไปแล้วฝนตกตลอดทาง แล้วก็เริ่มที่จะมืดแล้ว นอกจากนั้นก็คือว่าลมยางรถเราอ่อน ซึ่งพวกเรางงมากเพราะว่าก่อนมาเที่ยวทริปเนี้ยเราเอารถเข้าไป service ใช่ปะซึ่งมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเราก็เลยต้องติดต่อพี่ช่างว่าแบบว่าทำยังไงยังไงต่อว่าปั๊มก็หายากมากเพราะมันค่อนข้างจะเป็นป่าเป็นเขา แล้วก็แบบว่าสัญญาณเน็ตแต่ละคนก็คืออ่อนมากแบบเน็ตหมดเน็ตหายอะไรอย่างนี้ แล้วอยู่ๆก็เจอพี่คนหนึ่งโบกให้จอดรถอยู่กลางทางเพราะงั้นจะเกิดอะไรขึ้นไป
นอนแถวตัวอำเภอสาด้านมันมีด้านคนเดินนะครับ
อ๋ออำเภอ
ดูกัน
มีอะไรแถว
สาใช่ไหมฮะ
แถวหน้าโรงพยาบาลแถวโซนนั้นนะ
อ๋อ
ครับมันจะมี
ตัวนั้นก็อยู่สมมติสมมติต้องเข้าไปตัวเมืองก่อน
ใช่เดี๋ยวเราจะผ่านอำเภอสาก่อนไปจังหวัดน่านเนาะ มันจะมีน้ำท่วมช่วงระหว่างอำเภอสาไปน่าน
อ๋อ อ๋อช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
หาหานอนแถวในตัวอำเภอสาก่อน
ครับ
นะครับ
หรือไม่ก็ไปตอนดึก
หรือไม่งั้น ใช่ครับเออเพราะน้ำน้ำจริงๆเป็นน้ำป่าเดี๋ยวมันก็ลงละ
ๆอ๋อ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะลงเมื่อไหร่เพราะว่า
ช่วงไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหาแต่หาอะไรรองท้องก่อนไว้ก่อน
อ๋อ ครับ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 
เพราะว่าในตัวอำเภอนะผมกลัวขึ้นเขาไปมันถึง
ครับ นี่นี่นี่ไปไปอีกไกลไหมฮะอำเภอสาเนี่ย
ตัวอำเภอนี่ไปอีกประมาณอ่าสิบสิบห้าโล
สิบห้าโลอ๋อครับครับแล้วมีปั๊มน้ำมันไหมแถวนั้น
ประมาณสิบห้าโล ไม่ไกล มีปั๊มน้ำมันมีครับมี
มีนะฮะครับครับ
มีปั๊มเชลแล้วเดี๋ยวจอดแวะปั๊มเชลก่อนถึงตัวอำเภอสาก็ได้มีห้องน้ำห้องอะไรสะอาด
ครับ ครับผมครับผม
แต่ไม่มีปตท ปตทอยู่ในตัวอำเภอซึ่งน้ำน่าจะท่วมไปแล้ว
อ๋ออ๋อครับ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 
โอเคครับ
เพราะว่าเผื่อ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
มากครับโอ้โชค
สงสารรถ
ค่ะ
ดีจริงๆแต่ผมไม่เคยมาด้วย
ต่างจังหวัด ครับ โอ้
นะครับ
วันนี้ผมก็จะกลับแพร่เนี่ยไม่ได้กลับเดี๋ยวผม
อ๋อเหรอครับครับ
สงสารนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด
ขอบคุณ
ค่ะ โอ้สูงมาก โอ้ my god.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่น่านได้ เพราะว่าน้ำป่าคือขึ้นสูงมากคือกระบะไม่สามารถผ่านได้ เพราะฉะนั้นเขาปิดเส้นทางเลยทั้งทางตรงและทางตรงนี้ก็คือปิดหมดทุกทาง เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยอยู่ระหว่างกลางทาง แล้วตอนนี้คือทุ่มจะทุ่มสี่สิบแล้วก็คือแบบ กลับตัวก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่รู้จะถึงไหม เพราะว่า มันแบบว่าน้ำป่ามันไหลหลากมันเพิ่งขึ้นมาเนาะแล้วก็
ตอนนี้ก็เลยจะลองไปดูก่อนว่าแบบ
สามสิบโล
ว่าแบบมันสามารถไปได้เปล่าคือน้ำมันลดหรือยังเพราะเมื่อกี้ที่ผ่านมาค่ะผ่านมาก็น้ำป่าขึ้นมาอยู่แบบสูงเหมือนกันอะคือสูงเกือบข้ามกำแพงอะเลยเออนั่นแหละขึ้นมาสูงแต่ว่าเป็นแค่จุดเดียวคือสั้นๆก็เลยผ่านมาได้ตอนนี้ก็เลยมาจอดอยู่ที่ปั๊ม
เจ็ดสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ หก
ก็กำลังเนี่ยรอรถคันอื่นที่จะไปน่านเหมือนกันว่า
อืมประมาณประมาณร้อยโลใช่อย่างที่บอกประมาณร้อย
เขาจะไปยังไงยังไงเพราะว่าอย่างพี่ปั๊มอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าให้ไปทางบ้านลี่บ้านสมานแล้วก็ต่อไปน่านซึ่ง
ประมาณร้อย สามสิบ สาม หกสิบ
มันจะอ้อมไปอีกร้อยกว่าโล
ประมาณร้อยโลไม่เกินร้อยโล
เออประมาณร้อยโลซึ่งก็คือ มันเป็นทางเขาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละคราวนี้ก็เลยเดี๋ยวเราต้องดูว่าเรา เราคงไม่อ้อมไปทางเขาแน่นอนเพราะมันร้อยกว่าโลมันมันเกินไป
เพราะจริงๆตัวนี้ไปอีกประมาณ จากตรงนี้
อีกสามสิบอะเข้าน่านจริงจังอะสามสิบกว่า
อืม ประมาณสามสิบสามสามสิบโลถ้าเราต้องถึงอำเภอเวียงสาก่อน
ใช่
ประมาณสามสิบ
อืมสามสิบกว่าโลถึงจะเข้าไปอำเภอแบบจริงจังเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเนี่ยกำลังจะเกาะกลุ่มกันไปว่าเขาจะไปยังไงแต่ถ้าเกิด ถ้าให้เราวนกลับไปที่เดิมอ่ะกลัวน้ำป่าตรงนั้นที่เราบอกว่าเราข้ามผ่านมาแล้วมันจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมอีก ก็เลยเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไง พีคจริงๆ
ก็คงรอ ให้น้ำลดเพราะตรงนี้ คนไป มันผมว่านะผมหาไม่เจอ คนไปช่วยไปอีกคน
อ๋อพัดเลยเหรอ
น้ำมันแรงไงน้ำมันแต่ทุกปีไม่เคยท่วมตรงนี้ไงก็คือมีปีนี้
อืม
ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยเห็น น้ำมัน
ไม่แล้วจากน่าน
ไม่ว่าละแต่มันต้อง
ไกลไหมคะ
ก็ก็ไกลอยู่นะครับ
อ้อมไป เป็น
ก็อ้อม
กี่กิโลฮะห้าหกสิบโลมั้ง
ถ้าถึงที่อำเภอเมืองน่านนะ
ครับ
ตอนนี้นะทุกคนคือจริงๆแค่แบบประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงน่านตั้งแต่ทุ่ม ครึ่งตอนนี้คือสองทุ่มครึ่งแล้วคือ no service ด้วย ก็คือต้องขับตามกันไปเลยเพราะว่าแบบ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ กับชาวบ้านเนี้ยมาคอยโบกทางบอกทางต่างๆว่าอะไรยังไงแล้วนี่ก็คือเข้ามา ทางอ้อมที่แบบว่าปลอดภัยแน่นอนเขาว่างั้นนะ ปลอดภัยแน่นอนแต่ว่าต้องอ้อม
อ้อมหน่อย
อ้อมหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่หน่อยเลยคิดว่า แต่ว่าไม่รู้จะยังไงต่อว่าไปถึงไหนยังไง
ก็สิบกว่าโลยี่สิบโลประมาณนี้
อืมต้องมารอดู
ซึ่งตอนที่เราเจอพี่ที่เขาแบบโบกให้เราจอดตอนแรกอะเราก็แบบตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องโบกให้จอดด้วยแต่สรุปก็คือนั่นแหละพี่เขามาเตือนว่าข้างหน้ามีน้ำป่าก็แบบโอ๊ยอะไรขนาดนี้ลมยางก็จะหมดเออแต่สรุปแล้วเราก็ได้เนี่ยเติมลมยางกันที่ปั๊มที่เราไปจอดเนาะที่แบบว่าปั๊มที่ไปจอดคอยว่าแบบจะเอายังไงต่อดีก็พี่ที่ปั๊มก็คือดีมากใจดีจริงๆแบบคอยช่วยเหลือตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงตัวเมืองน่านกันสักทีค่ะ ก็เข้ามาถึงได้ประมาณสักสี่ทุ่มแหละ แล้วก็มาเนี่ยไปหาโรงแรมกันเสร็จแล้วเราก็มาเจอกันที่ร้านเนี้ยร้านอาหารประมาณห้าทุ่มครึ่งเพิ่งได้กินข้าว เพราะฉะนั้นอ่ะเรารวมเวลาไปทั้งหมดก็คือแบบจริงๆต้องหกชั่วโมงในการเดินทางใช่ปะแต่เราใช้ไปทั้งหมดเก้าชั่วโมงบวกจ้าสุดปังไปอีก ก็ก่อนที่เราจะไปทานข้าวนะคะ เราก็มาหาโรงแรมกัน ซึ่งเราก็เหมือนกับขับไปขับมาแหละ เพราะแบบไม่รู้จะไปตรงไหน ตอนแรกเราก็ดูรีวิวมาว่าจะไปอีกโรงแรมนึง แต่อีกโรงแรมนึงก็เหมือนกับว่าข้ามสะพานไปไม่ได้ เพราะแบบน้ำมันท่วมใช่ปะเราก็ไปถึงโรงแรมนั้นไม่ได้ เราก็เลยต้องหาภายในตัวเมืองแบบใกล้ๆง่ายๆละเราก็เลยมาจบโรงแรมนี้ค่ะ ชื่อว่าโรงแรมว่าภูหันษาบูติคโฮเทลค่ะ ก็ถือว่าโอเคพี่ๆที่เขาคอยดูแลอยู่ก็คือน่ารักให้ข้อมูลดีว่าควรไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคนะสวยงามดีแบบไม่แพงอ่ะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีเพราะแบบมองมาจากห้องเราก็คือเป็นสระว่ายน้ำเลย อาหารอร่อยค่ะ รู้สึกว่าแบบกินแล้วแบบอร่อยดีและอาหาร breakfast อะไรเงี้ยรวม ก็รู้สึกอยู่ที่ประมาณคือละพันกว่าบาทอะแบบพันห้าพันเจ็ดอะไรประมาณนี้อยู่ได้สามคนนะ ก็คือโอเคห้องใหญ่ใช้ได้เลย ถือว่าที่นี่พักแล้วสบายใจค่ะ Good morning เช้าวันที่หนึ่งที่น่านค่ะ หรือว่าเช้าวันที่สี่ของการเดินทางของเรานั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แรกนั่นก็คือวัดภูมินทร์หรือชื่อเดิมเรียกว่าวัดพรหมมินทร์นั่นเองค่ะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ ก็คือเข้ามาในอำเภอเมืองปุ๊บก็จะเจอวัดนี้เลย เป็นวัดสำคัญแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดน่านนั่นเอง คือวัดเนี้ยมีลักษณะที่สำคัญคือโบสถ์และวิหารถูกสร้างเป็นอาคารเดียวกัน ซึ่งวัดภูมินทร์ถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า โดยเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์นั่นเอง ก็เราก็ได้ทำการถ่ายบริเวณข้างในวัด แล้วก็ตัวบริเวณรอบๆวัดนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดภูมินทร์ค่ะ เป็นวัดชื่อดังของน่านนั่นเองป๊าตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน
วัดภูมินทร์
มังกรคง
วัดภูมินทร์จังหวัดน่าน
อ่า โอเค ก็ถือว่าสวยแล้วก็คนเยอะ ประมาณนึงเลย เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปให้ดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ก็นี่นะคะเป็นรูปภาพชื่อดังก็คืออันนี้ เห็นไหม นี่ เป็นรูปภาพกระซิบรักชื่อดังนั่นเอง ก็คือ มาเจอมาเห็นกับตาละ
และเนี่ยแหละค่ะคือไฮไลท์ที่คนชอบมาวัดภูมินทร์ก็เพื่อจะมาดูรูปภาพของปู่ม่านย่าม่านนะคะ ซึ่งเป็นภาพกระซิบรักชื่อดังนั่นเอง ก็คือภาพนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวัดภูมินทร์นะคะ จังหวัดน่าน เป็นผลงานของหนานบัวผัน ซึ่งเป็นจิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทยลื้อ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานที่ประณีตและเป็นภาพที่โดดเด่นประจำวัดภูมินทร์ โดยเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังกระซิบสนทนานั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้ได้ชื่อว่าเป็นกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ ก็จะเห็นนะคะเป็นมุมที่ฮอตฮิตจริงๆ คือคนรุมถ่ายรูปเยอะมาก <laughs> เราก็เลยโอเคขอเดินที่จะไปสำรวจบริเวณตัวโบสถ์ตัววัดนะคะ ว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ฝาผนังนะคะ ก็จะมีพวกรูปวาดเหมือนวัดทั่วไปนะคะ ก็สวยเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะตรงหน้าเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่อ่ะข้างนอกเขาก็จะมีเหมือนกับทัวร์พาชมรอบๆเมืองตัวน่านนะคะ ก็จะมีเป็นรอบๆก็เสียตังค์ไปในราคาที่เท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแบบเหมือนจะมีหลายรอบเนาะแต่ตอนนั้นอ่ะเราไปถึงก็ประมาณสักเที่ยงครึ่งแล้วที่วัดภูมินทร์เราก็เลยแบบไม่มีเวลาขนาดนั้นที่จะไปนั่งทัวร์แบบเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะทัวร์เมืองน่านนะคะเราก็เลยเลือกที่จะไม่นั่งแล้วก็ไปตามที่เราอยากที่จะไปแทนเนาะแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาเยอะเราแนะนำเลยว่าน่าจะนั่งเที่ยวอ่ะเพราะดูแบบน่าจะเข้าถึงดีน่าจะสนุกเพราะถ้าเรามีโอกาสครั้งหน้าเราก็กะว่าจะไปลองเหมือนกัน
อันนี้เป็นบริเวณรอบวัด อันนี้ก็จะเป็นหนังสือกันนะคะ เกี่ยวกับประวัติของวัดภูมินทร์น่านนั่นเอง ก็จะมีเรื่องราวว่าแต่ละภาพวาดเป็นยังไง ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น แล้วก็มีโปสการ์ดต่างๆ อันนี้ก็คืออยู่ตรงข้างหน้าวัดภูมินทร์เลย ก็จะมีของขายต่างๆนานานะคะ เป็นของที่ระลึก มีภาพวาดชื่อดัง ต่างๆ
เชิญนะครับคำกระซิบรักอยู่นี่ นี่ไง
อันนี้สวย
จะฝากไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวมองเหมยชอนดาวลงมาคลุม
อืม
ง่ายๆกระซิบเป็นคำเมือง
คิดเป็นคำเมืองใช่ไหมคะ
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ่า
นี่เป็นภาษาอังกฤษ เชียว
ว้าว เจ๋งอ่ะ นี่เราเอาเล่มนี้ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปกันที่วัดภูมินทร์กัน ซึ่งก็คือตรงนี้ ตรงข้ามเห็นไหม ถ่ายคลิปมาแล้วแหละ เดี๋ยวลง <laughs> ก็สวย สวยแบบ เป็นภาพกระซิบรักชื่อดังนั่นเอง ภาพกระซิบรักนะจ๊ะ บาย
ถัดมานะคะแล้วก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เดิมชื่อวัดหลวงกลางเวียงค่ะ เป็นเจ้าผู้ครองนครน่านพญาภูเข่งเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งเก้าสี่เก้า พระวิหารหลวงวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเป็นวิหารขนาดใหญ่ รูปทรงสร้างตามสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือ ลักษณะภายในโอ่โถงด้านหน้ามีสิงห์คู่ยืนตรงเชิงบันไดด้านละตัว มีทางเข้าสามทาง คือประตูกลาง ทำเป็นประตูใหญ่และประตูเล็กอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา มีทางขึ้นเป็นประตูเล็กๆ เราก็จะเก็บวิดีโอรอบๆด้านวัดมาให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านในวัดว่าเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำค่ะ เป็นเก้าวัดของน่านที่แบบต้องมา โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
และนี่ก็จะเป็นตัวด้านในโบสถ์นะคะ คือเข้ามาแล้วคือสวยมากๆเลยอะโดยพระธาตุเจดีย์ช้างค้ำวรวิหารนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายใน นับเป็นปูชนียสถานสำคัญ เป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะสุโขทัยจากเจดีย์ทรงลังกา
สวยนะเนี่ย
คือเจดีย์วัดช้างล้อมนั่นเองค่ะ
ก็ข้างในก็สวยงาม สวยไหม
สวยมาก สวยมากเลยฮะวัดเก่าแก่สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปีเลยเหรอ
เออ
ประวัติอยู่ตรงนี้ อ่ะอัดวิดีโอ สาธุ สาธุ โอเคทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะไปกันที่วัด คิดว่าวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วก็วัดพระธาตุเขาน้อย เพราะว่าตอนนี้เราไปวัดพระธาตุช้างค้ำแล้วก็วัดภูมินทร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดหัวข่วงด้วย แล้วก็พิพิธภัณฑ์แห่งชาติแห่งน่าน สถานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะ โอเค แล้วก็ตอนนี้อากาศร้อนมาก แบบ no plan for real คือรถเสร็จค่อยคิดต่ออะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อว่าที่ต่อไปจะเป็นยังไง บ๊ายบายจ้า
อันนี้ก็จะเป็นถนนเมืองน่านนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความแบบเงียบสงบแบบไม่วุ่นวายเหมือนในเมืองกรุงเทพเนาะ ก็เห็นแล้วแบบสงบดีเหมือนกันค่ะ ชอบมาก
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดหัวข่วงค่ะ
ตั้งอยู่บนถนนมหาพรหม ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่านนะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญในเขตหัวแหวนเมืองน่าน อยู่ติดกับหอคำ หรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน และคุ้มอดีตเจ้าเมืองน่าน ไม่ปรากฏว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยใดนะคะ แต่ว่าสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยล้านนาตอนปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามภายในพระวิหาร มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลักษณะพุทธศิลป์แบบท้องถิ่นล้านนา สกุลช่างเมืองน่าน ฝีมือประณีตงดงามค่ะ จะเห็นได้เลยว่าพระพุทธรูปมีความแตกต่างจากวัดอื่นจริงๆ ก็สวยงามมากค่ะ
ระวังนะ เห็นปะ
เห็น
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อ่าพิพิธภัณฑ์สถานของน่านนะคะ ซึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ ซุ้มลีลาวดีค่ะ ก็ถือว่าสวยนะ คือแค่ขับรถเข้ามาจอดอะแล้วก็จะจะผ่านเลย ก็คืออยู่ตรงเนี้ยแหละ อยู่ข้างหน้าพิพิธภัณฑ์เลย ก็แนะนำว่ามาสวยมาถ่ายรูปกันเนาะ บ๊ายบาย
ก็ตรงที่เราอยู่นะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนั่นเอง อย่างที่บอกไปก็คือที่เขานิยมมาก็คือจะเป็นซุ้มดอกลีลาวดีนะคะ ก็อยู่ทางข้างหน้าเลยไม่ต้องไปไหนไกลเนาะ จอดรถก็มาถ่ายข้างหน้าได้เลย ด้านในของพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีพวกสินค้าพื้นเมืองแล้วของที่ระลึกต่างๆ อะไรพวกนี้ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องราวชาติพันธุ์วิทยาเกี่ยวกับวิถีความเป็นอยู่ของชาวไทยพื้นเมืองภาคเหนือเนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าข้าวของเครื่องใช้แหละ ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าใครมีเวลาก็สามารถเดินเข้าไปดูด้านในได้นะคะ น่าจะเสียตังค์เข้ามั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หลักๆก็คือตรงนี้มีความธรรมชาติสูงมากค่ะ อย่างซุ้มลีลาวดีก็คือยาวมากเลยนะคน คือแบบเลือกถ่ายเลยว่าจะเอาตรงไหน ตรงที่ไม่มีคนก็ได้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปหาข้าวทานกันค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่ามะยุรีรสเด็ดค่ะ คือประมาณแบบสามสิบบาท สี่สิบบาท แต่แบบอร่อยมาก พอร้านเขาขายดีมากๆเลยอะ แต่แบบไม่ไม่แปลกใจเพราะอร่อยจริงๆ แล้วก็จอดรถกันที่วัดไผ่เหลืองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปที่อำเภอปัวค่ะ ซึ่งอำเภอปัวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสวยมากเหมือนในคลิปเลยค่ะ คือสวยธรรมชาติจริงๆ ขึ้นไปข้างบนแล้วแบบกรีดร้องอะแบบว้าวจริงๆนะ ก็ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะคะทุกคน ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นการพาทุกคนไปเที่ยวในตัวเมืองน่านมากกว่าว่าที่เที่ยวเป็นประมาณไหน ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มทริปจริงๆ เพราะแบบเจอน้ำป่าตั้งแต่เริ่มเนาะ อย่างตัวเมืองน่านเองก็จะเป็นวัดซะส่วนมาก ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละวัดมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย